Fila แบรนด์เสื้อผ้าสปอร์ตไลฟ์สไตล์ชั้นนำเปิดตัวคอลเลกชัน Fila X Smiley จากการ collab กับไอคอนแบรนด์ระดับโลก The Smiley Company ดึง iconic เครื่องแต่งกายนักกีฬาเทนนิส ออกแบบสไตล์อิตาเลียน สู่คอลเลกชัน streetwear แทรกความสนุกสนาน ความรู้สึกด้านบวกทุกการแต่งตัว พร้อมสานต่อกลยุทธ์ collab และตอกย้ำ Identity Sport Lifestyle แฟชั่นของแบรนด์อย่างต่อเนื่อง และสำหรับคอลเลกชัน Fila X Smiley สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ช็อป Fila และเคาน์เตอร์ Fila ในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล โรบินสัน ซูเปอร์สปอร์ตทั่วประเทศค่ะ
ก็คอลเลกชันนี้ก็สนุกสนานเนาะก็เป็นคอลเลกชันแบบ
สนุกสนานครับ
lively ต้อนรับช่วง festive อย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ดึง character ของตัว Smiley มาเข้ากับเอ่อตัวแบรนด์ของ Fila ก็จะเห็นว่าตัวคอลเลกชันก็จะมีความสนุกมีความมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โซนๆสไตล์แบบเทนนิส inspire อ่าจริงๆตัวเทนนิสอะค่ะเป็นกีฬาต้นกำเนิดของ Fila เลยนะคะก็เราก็ใช้กลิ่นอายของเทนนิสอะค่ะมาเป็น inspire ของคอลเลกชันก็จริงๆมีตัวรองเท้านะคะก็มีตัวรองเท้าด้วยเนาะก็จะเป็นส่วนหลักๆก็จะเป็นเสื้อกับตัวรองเท้าค่ะก็จริงๆตัว Smiley อะค่ะเป็น character ที่มีความแบบ lively สนุกสนานละก็นำเข้ามาแล้วก็มา launch ในช่วง festive ช่วงปลายปีด้วยนะคะก็คิดว่ามันเป็น character ที่เข้ากับตัว Fila มากๆเลยนะคะตอนนี้วางจำหน่ายทุกสาขาแล้วนะคะ สิบหก ช็อปที่เป็น standalone นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ Department Store ที่เป็น Central Department Robinson นะคะ Sport Mall นะคะแล้วก็ Super Sport Central World ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะว่าว่าปีหน้าหรือว่า Fila จะมีอะไรสนุกๆออกมาให้อีกนะคะ
อ๋อพี่อาฝากกันกันครับ
ก็ จริงๆก็สามารถติดตามนะคะของ Collection Fila เนี่ยได้ตามเพจ Facebook Fila Thailand นะคะหรือว่าช่องทาง Instagram นะคะก็จะมีอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเลยนะคะว่าจะเป็น Collection X Smiley หรือว่า Collection ต่างๆนะคะก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ
สนุกครับผมหมายถึงว่าด้วยสีสันและทุกอย่างมันก็ได้ mood สนุกสนานอยู่แล้ว แล้วก็ได้มาเดินแฟชั่นโชว์เล็กๆน้อยๆก็รู้สึกว่า อืม คิดถึงเมื่อก่อน <laughs> เพราะไม่ได้เดินแฟชั่นโชว์นานมากแล้วเหมือนกันครับผม ก็สนุกครับแล้วก็ตื่นเต้นดีใจแทนให้กับ Fila ด้วยครับผมกับการ collab ครั้งนี้เพราะว่าบอกเลยว่าเสื้อผ้าคอลเลกชันนี้อะสวยทุกตัว อยากให้ทุกคนได้มาลองกันครับเฮ้ยแค่ใส่อะเราก็รู้สึกว่าฝีมือมันโปรแล้วล่ะ ต่อให้ฝีมือเราจะ beginner แค่ไหนก็ตาม ไม่แต่หมายถึงว่าทุกวันนี้มันกลายเป็นแบบว่าเป็นไลฟ์สไตล์เนาะแบบว่า sportswear มันก็คือไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ถูกจำกัดอยู่แค่การไปเล่นกีฬาอย่างเดียว เราสามารถใส่เสื้อผ้าหรือว่าใส่ความเป็น sportswear ออกไปเจอเพื่อนออกไปทำกิจกรรมอื่นๆหรือออกไปเที่ยวกันก็ได้ ผมก็ฝาก Fila X Smiley ด้วยนะครับสำหรับคอลเลคชันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกไปว่าเป็น สีเป็นสไตล์ที่ inspire by court style ก็คือหลุดออกมาจากคอร์ตเทนนิสแน่นอนครับผม แล้วก็สีทุกตัวในคอลเลคชันเนี้ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถนำไป mix and match ได้กันแบบสุดๆ แล้วแต่แล้วแต่ความชอบส่วนตัวของแต่ละคนได้เลยครับผมบวกกับยังมี accessory อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นถุงเท้ามีกระเป๋ามีอะไรให้มาเลือกซื้อได้นะครับผมก็สามารถซื้อได้ที่ FILA ทุกสาขา แล้วก็ถ้าคนไหนมีโอกาสผ่านมาแวะมาที่สาขานี้ได้ครับผมกับสาขาสยามสแควร์วันครับ